วีโก้แชมป์แคปเปิดได้ผ่อน 2,800 ฟรีดาวน์แล้วขายแค่ 300,000 หักส่วนลดแล้วนะ เสี่ยยะจัดให้แล้ววัยรุ่นจ๋ามาชมครับพี่น้องครับครับโตนี่เป็นวีโก้แชมป์ตัวท็อป 2.5G โสมสุดท้ายก่อนที่จะเป็นโฉมเกาหลีครับพี่น้อง โอ้ยก็บ่สวนบ่หลินบ่แม่นอ้ายก็คือบ่ตอบโต้บ่หลินทรงมุกทรงแม็กได้บ่
โฉมเกาหลีอะไร
เออโสมเกาหลี ไม่ใช่ มึงก็ต้องบอกไม่ใช่ มันเปลี่ยนเป็นรีโวครับ
อ๋อ
เออ ต้องตบมุกเข้ามาหน่อยสิพักหลังนี่เราเริ่มขี้เกียจแล้วนะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆครับ เดี๋ยวสตาร์ทอีกทีหนึ่งครับมกเพนเพกอยู่ครบครับผมโคตรสวยเลย เอาอย่างนี้ เอาตั้งแต่วันนี้ถึงนู่นแหละครับ มิถุนา มิถุนานะครับ ให้แล้วสงกรานต์พี่น้องผ่อน 2,800 หลังจากนั้นเจอค่างวดตลอดสัญญา 7,000 บาทจ้ะแม็กเวลครับผมโคตรสวยเลยแคปเปิดได้นะครับโสมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรีโวนะครับประตูเดิมหมดสติกเกอร์อยู่ครบ อันนี้ครับเขาเตือนว่าอย่าเอามือมาแหย่อย่าเอามือมาแหย่ถ้าเอามือมาแหย่แล้วปิดประตู ประตูจะหนีบมือ ต้องเตือนไหมแบบนี้
อ่าต้องเตือน
ต้องเตือนนะครับมันต้องเตือนถ้าไม่เตือนปุ๊บ
อ่า ต้องบอกด้วยใช่ไหม
ต้องบอก เวลาเซลล์ขายรถเนี่ยครับต้องบอกต้องสอนลูกค้านะครับ เพราะบางทีลูกค้าโง่นะครับ ลูกค้าไม่ได้ฉลาดเหมือนเราทุกคน แม้กระทั่งตัวเราเองแม่งก็โง่เหมือนกันนะครับเผลอๆเอามือไปแหย่แล้วปิดประตูตีมือหักตายห่าอีกพี่น้อง บาดทะยงบาดทะยักลามเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ได้ทำมาหากินออกรถไปติดแบล็คลิสต์นี่แหละครับ เรื่องเล็กน้อยๆต้องบอกต้องเตือน กระบะไลเนอร์สวยๆครับผมจากโรงงานเอาโปรโมชั่นฟรีดาวน์เอาโปรโมชั่นฟรีจองเอาโปรโมชั่นฟรีจัดแล้วก็เอาโปรโมชั่นฟรีโอนเอาไปส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ครับผมพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดของผมประมงประมงทุกอาชีพออกรถ0 บาท เลขไมล์140,000 โลแอร์ช่ำๆโอ้โหโคตรสวยเลย รถโคตรสวยครับผม เอาไปฟรีดาวน์ดีกว่าพี่น้องผ่อนถูกๆผ่อนเบาๆ ดีกว่าเขาไปยืมรถเขา ดีกว่าเขาไปขอใส่เขาสำหรับผู้ที่คิดสิสร้างเนื้อสร้างโตวัยรุ่นสร้างฝันวัยรุ่นสร้างโตวัยรุ่นหางานทำหาอาชีพนะครับรถผ่อนถูก เอาไปแก่งาน เอาไปแลนผลมงละไม้เอาไปรับเหมางานยังน้อยได้ดูแลครอบครัวยังน้อยผ้าพอพาเมียไปหาหมอไปโรงพยาบาลได้บ่ต้องไปขึ้นรถสาธารณะบ่ต้องไปยืมรถข้างบ้านแบบนี้แหละครับ พี่น้องโอเคบอโอ้ย โอ้ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว ตั้งแต่มื้อนี้แล้วสงกรานต์ผ่อน 2,800 บาท หลังจากนั้นค้างงวด 7,000 บาทตลอดสัญญา ขาย 300,000 กว่าๆหักส่วนลดแล้ว เอาไปเสี่ยยะจัดให้ แชร์ไปครับพี่น้อง แก้ว